นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงฆ์มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวัดสวนดอก ศึกษาโบราณสถานพิพิธภัณฑ์ พร้อมอนุรักษ์ทำความสะอาดใบลาน ขณะที่นักเรียนนักศึกษาร่วมปฏิบัติธรรม ที่บรรยากาศการศึกษาดูงานที่โบราณสถานค่ะ ซึ่งที่วัดพระนอนหนองผึ้งแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโบราณสถานสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ภายในวัดพระนอนหนองผึ้ง พระครูพุทธไสยาภิรักษ์เจ้าอาวาสได้ต้อนรับคณะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงฆ์มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวัดสวนดอก โดยมีดร.พรศิลป์รัตนชูเดชอาจารย์ประจำสาขาวิชาพระพุทธศาสนานำเยี่ยมชมศึกษาหาความรู้ และได้นำนักศึกษาทำความสะอาดใบลาน และอนุรักษ์เก็บรักษาไว้ค่ะ ภายในวัดแต่ละวันจะมีประชาชนและนักเรียนนักศึกษาเข้ามาทำบุญและสมาทานศีลปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะ เจริญศีลภาวนาเป็นประจำนะคะ ภายในก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ชัยศิลป์พุทธพิรักษ์ที่ได้รับความสนใจเป็นแหล่งศึกษาโบราณสถานอีกหนึ่งแห่ง เนื่องจากเป็นพิพิธภัณฑ์ของวัดที่มีการผสมผสานของชื่อหลวงพ่อพระครูชัยศิลป์วิมลอดีตเจ้าอาวาสและอดีตเจ้าคณะอำเภอสารภีกับชื่อของพระครูพุทธไสยาภิรักษ์เจ้าอาวาสปัจจุบันมาก่อตั้ง โดยเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2557 นายอเนกศรีหามาศอธิบดีกรมศิลปากรขณะนั้นค่ะ ได้เดินทางมาเป็นประธานเปิดพิพิธภัณฑ์ชัยศิลป์พุทธพิรักษ์เป็นสถานที่จัดเก็บงานศิลปวัฒนธรรม เพื่อการอนุรักษ์มรดกศิลปะล้านนา โบราณวัตถุล้ำค่าในสมัยล้านนานะคะ และที่วัดพระนอนหนองผึ้งแห่งนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนชาวเหนือมาหลายร้อยปีค่ะ โดยเฉพาะพระนอนหนองผึ้งนะคะ หรือพระพุทธไสยญาติป้านปิงค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในเส้นทางแม่น้ำปิงในอดีต ปัจจุบันเรียกว่าปิงห่างนะคะ น้ำปิงไหลเข้าท่วมเวียงกุมกามและผ่านวัดพระนอนหนองผึ้งในสมัยนั้น ต่อมาเปลี่ยนทิศทางดังที่เห็นในปัจจุบันกับพระเจ้าทันใจ ซึ่งสร้างคู่กับพระนอนรวมทั้งกุมภัณฑ์สองตนที่เฝ้าพระนอนอยู่ ในอดีตเป็นที่อาศัยของชนเผ่าลัวะค่ะ ต่อมาประมาณปีพ.ศ. 1200 พระมหาเถระเจ้าจำนวน 5 รูป ซึ่งติดตามพระนางจามเทวีมาครองนครหริภุญชัยนะคะ ตามคำเชิญของพระสุเทวฤาษีได้จาริกและเทศนาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ พวกลัวจึงเกิดความเลื่อมใสนะคะ ได้นำเอารังผึ้งจากต้นมะขามริมสระน้ำใกล้หมู่บ้าน มาถวาย พร้อมทั้งสร้างอารามให้อยู่จำพรรษา และนำพระบรมสารีริกธาตุใส่กระบอกไม้รวก หรือไม้ไผ่ บรรจุพระอบทองคำและบรรจุลงในหลุมลึก 22 ศอกค่ะ ขนานนามว่าวัดพระนอนหนองผึ้งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ
เป็นโครงการ ศึกษาการอนุรักษ์งานพุทธศิลป์นะครับ วันนี้เราจะ ขั้นต้นเราจะศึกษาการอนุรักษ์ ทำความสะอาดคัมภีร์ใบลาน ว่าเวลา เก็บไว้นานๆแล้ว มีฝุ่นมี เชื้อราอะไรอย่างนี้เนาะ เวลามีความสกปรกเราทำความสะอาดด้วยการใช้ น้ำยาอะไรบ้างมีวิธีจะ รักษา ให้มีคัมภีร์มีอายุยืนยาวต่อไปทำยังไง นะครับอันนี้ก็คิดว่าอาจจะเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องศึกษา ตามกระบวนการต่อไปของการอนุรักษ์งานพุทธศิลป์นะครับต่อไปครั้งต่อไปอาจจะเป็นเรื่องทำความสะอาด ลายรดน้ำปิดทองอะไรอย่างนี้
แล้วมาจากไหนยังไง
มาจากคณะ พุทธศาสตร์สาขาวิชาพุทธศิลปกรรมมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขต เชียงใหม่วัดสวนดอกครับ มีทั้งหมดทั้ง พระ นักศึกษาและฆราวาส21 ท่าน